มวยดีวิถีไทยศึกจิตเมืองนนท์วันอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคม 2568 ถ่ายทอดสดทางช่อง 8 เวทีมวยจิตเมืองนนท์อตงก3นนทบุรี เวลา 12:30 นถึง 14:30 น เราจะยกมา 3 คู่ครับ คู่ที่ 1 ฟ้าแลบโตโยต้าระยองพบซุปเปอร์แบงค์พรฉิมพลี พิกัด 126 ต่อ 128 ปอนด์ ฟ้าแลบต่อให้ 2 ปอนด์ คู่ที่ 2 เพชร2ภาค ปอประวิทย์ยิมพบเจริญโท บุญลานนามวยไทยพิกัด 124 ปอนด์ คู่ที่ 3 เป็นคู่เอกจอมเดชไซรัสยิมส์พบเพชรธีระ หรือนบเก้าอวุฒิพงศ์พิกัด 133.5 ปอนด์ มวยคู่ที่ 1 ฟ้าแลบโตโยต้าระยอง 14 ปีจากชลบุรี สูง 175 เซนเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมบู๊สู้ดี ซ้อมโตโยต้าระยองชกมวยมา 40 ครั้งราชนะคะแนนซุปเปอร์เบสพลอยอภิชาติตระกูลมาที่มวยดีวิถีไทย ส่วนซุปเปอร์แบงค์พรชิมพลี 20 ปีจากบางละมุงชลบุรีเช่นกันสูง 163 เซน เป็นมวยเตี้ยล่ำเตะหนักต่อยแรงสู้ใจเกินร้อย ซ้อมพรชิมพีชลบุรีชกมวยมา 70 ครั้ง ล่าสุดแพ้น็อกยก 2 เพชร9ล้านอีเกิลมวยไทยมาที่มวยดีวิถีไทย มวยคู่นี้ชอบมวยรองซุปเปอร์แบงค์เล็กกว่าสั้นกว่า แต่การผ่านมวยดีกว่า อาวุธหนักแรงลองซุปเปอร์แบงค์ครับสมาชิก
คู่ที่ 2 เพชร2ภาค ปอปราวิทย์15 ปีจาก101สูง 164 เซนเป็นมวยขวาครบเครื่องใจสู้ดี ซ้อมค่ายคนจัดจิตเมืองนนท์ชกมวยมา 30 ครั้งช่วงหลังฟอร์มสดชนะมา 3 ไฟต์ติดล่าสุดชนะคะแนน เมาคีเล็กเพชรไส้หมื่นมาที่มวยดีวิถีไทย ส่วนคู่ชกเจริญโทบุญลานามวยไทย 15 ปีจากเชียงใหม่เป็นมวยบู๊เตะต่อยแรงครบเครื่องเดินเปิดเกม ซ้อมบุญลานามวยไทยเชียงใหม่ ล่าสุดชนะน็อกยก 4 พิชานันซันรัตภูมิมาที่มวยดีวิถีไทย มวยคู่นี้สนุกแน่สมาชิกบูสู้ด้วยกัน แต่อยากให้รองไปที่เจริญโทบุญลานามวยไทย น่ารองมากดูว่าหัวใจลูกสู้และอาวุธหนักแรงต้นๆได้ลุ้นก่อน สมาชิกชอบเจริญโทครับ คู่เอกจอมเดชไซรัสยิม 28 ปีจากสุราษฎร์ธานีสูง 168 เซนเป็นมวยขวา มวยเข่าในเหนียวครบเครื่อง ซ้อมไซรัสยิมชกมวยมา 100 ครั้ง ล่าสุดแพ้คะแนนฉายตะวันบุญลานามวยไทยมาที่มวยดีวิถีไทย ส่วนเพชรธีระหรือนพเก้าอวุฒิพงศ์ 23 ปีจากจังหวัดตาก สูง 177 เซนเป็นมวยซ้ายมวยเข่าสูงยาวร่างกายดีกว่า ซ้อมกองทัพภาคที่ 3 เพชรบูรณ์ ชกมวยมา 40 กว่าครั้ง ล่าสุดชนะน็อกยก 2 สารคามซุปเปอร์โปขอสมุยมาที่มวยดีวิถีไทย มวยคู่นี้ชอบมวยตัวใหญ่ร่างกายดีกว่า ชอบเพชรธีระอวุฒิพงศ์เบียดกันไปตัวใหญ่ได้เปรียบร่างกายดีกว่าสมาชิก
มาทวนกันอีกครั้งคู่ที่ 1 ชอบมวยรองตัวเล็กกว่า แต่การผ่านมวยดีกว่า ชอบซุปเปอร์แบงค์พรชิมพลี สมาชิกรองไปครับ คู่ที่ 2 ชอบมวยอาวุธหนักแรง เป็นรองแน่ ชอบเจริญโทบุญลานนา มวยไทยบูสู้ดีหน้ารองครับ คู่เอกชอบมวยตัวใหญ่ร่างกายดีกว่า เป็นรองอีกคู่รองไปที่เพชรธีระอวุฒิพงศ์ร่างดีกว่าหน้ารองครับ เขาตัวถูกแต่งตัวบังทุนสมาชิก สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮงรวยรวยๆ สวัสดีครับ